นี้เราเจอข่าว ฝูงข่าว เพราะว่ามันเป็นเวลาของสัตว์ที่จะกลับบ้าน
เอาสัตว์เราไปซอกถังขยะนะ <laughs> มันมันไปซอกถังขยะนะ โอ
มันไปกินห้ญ้ามาจากนาไม่อิ่มไง
ย ไม่ไม่ไม่ยันไม่กินพลาสติกแหม่ไปแม่ละไปแม่ โอ้มันยังเด็ก ยังเด็กเกินไป
ก็เลยไม่รู้ว่าอีหนูอีนี
เออกลัวนางกินพลาสติก เอาดีดอกเอา โอ้หลายตัวได้แล้วนะ โอ้อุจจาระแล้วเหรอนะยัง
เกินสิบ อืม
ยังไม่อุด อุจจาระแห้งละ
บอก โอ้ยอย่าอุดถอรถจะเข้าบ้านแล้ว โอ้ถ้าอุดนี่ขี้ซอยไม่เลยเด้อ
ห้ามอุดเด้อ
แมนบ่ด่าบ่แมนเธอรุ่นด่ามันซอยกันเด้อ
ดากยังไม่เงิงจ้ะ
นี่อยู่บ้านอยู่นี่เพิ่นเพิ่นต้องเพิ่นต้องสอนให้ไปอุดในคอค่อยบ่เปลือง
เออเพื่อจะค่อยจะได้ปุย
อืม
เอาอุดทั่วทีบทั่วแดนบ่ได้ปุย แต่ว่าเนาะย่ามปวดขี่เนาะ เอาเอาเอาโคมกันอ๋อโอ้โอ้โอ้
โอ้โอ้โอ้ตาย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 
โอ้ my god โอ้แต่แกโดน
ไผนั่นน่ะ
ข่าวรุม
ไผนั่นน่ะ ออกมาอย่างงามนี่ คือคือกล้าจอดคือกล้าบางอย่างจิบญาติมาสั่นแหม่ โอ้
นั่นคือบ้านของพราวส์นะคะ อ้าวบายค่ะ